ฮัลโหลครับมีใครจะซื้อเศษเหล็กไหมครับ มีใครจะซื้อเศษเหล็กไหมครับ มีใครจะซื้อเศษเหล็กไหมครับปืน มีใครจะซื้อเศษเหล็กไหมครับมีไหมครับมันต้องมาคนนี้ มีใครจะเอาบุ้งกี่ไหมครับบุ้งกี่นะครับผม มีใครจะเอาบุ้งกี่ไหมครับโอเคครับผมก็ไม่มีใครเอาเศษเหล็กเลยว่ะ มาในเมื่อยังไม่มีใครซื้อ เดี๋ยวเราจะไป เอาไปซ่อมครับผมเราจะไปซ่อมนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปลงอู่กันไหมอู่เราอยู่ไหนวะเนี่ยท่านผู้ชมครับ อู่เราน่าจะอยู่แถวๆนี้ว่ะท่านผู้ชมครับ อู่แถวๆนี้แหละผมจำไม่ได้ว่าตรงไหนเนาะเดี๋ยวไปอู่กัน ไปอู่ เอาละอันนี้เราต้องวนไหนวะเนี่ย ทำไมรถมันเยอะอย่างนี้วะเนี่ยโอ้โห อะไรครับเนี่ยฮัลโหล ไปครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเดินทางกันเลยครับผม นี่ครับก็ เดี๋ยวไป อันนี้เราซื้อเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมครับผมซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ ในราคาประมาณ100,000นะครับผม ซื้อเศษเหล็ก100,000เฮ้ยแต่มันสตาร์ทติดนะสตาร์ทติดนะ เฮ้ยเดี๋ยวว่างๆมาซ่อมหม้อแปลงไฟตรงนี้ไหมท่านผู้ชม ว่างๆมาซ่อมโอ้โอ้โอ้
โดนไฟดูด
โดนไฟดูดเฉย ไปโอ้โหจอดอยู่ในป่าจอดทิ้งในป่าเลยเว้ย จอดทิ้งในป่าเดี๋ยวซูมสักหน่อยเอาสักหน่อยนะท่านผู้ชมเนาะเอาหน่อยไป เอาอะไรเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวตัดไป นี่ซูมอย่างดีเลยนี่เลยจี้สัตว์เลย เดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้าครับเดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้าเลย เฮ้ยส่งลูกค้าก็บ้าแล้วส่งให้เรานี่แหละ รถเราอ่ะโอ้โหดูมันดึงอย่างดีเลยว่ะท่านผู้ชม มอดแท้เนี่ยท่านผู้ชมข้างหลังเราเนี่ยมอดแท้นะครับ จ้ากับพี่ไปตกโคลนมาจากไหนเนาะพี่เนาะ ไปกันเลยครับไปกันเลยครับไปเลยครับ โอเค ไปเลยอันนี้ก็จะเป็นรถของเราเองนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นรถของเราเองนะครับผมที่เราไปรับซื้อมานะครับเราจะกวาดซื้อให้หมดเลยครับท่านผู้ชมครับ
เฮ้อ กดซื้อให้หมดเลย
เอาให้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เอาไว้หมดอย่าให้เหลือแม้แต่ซากเดียวแล้วกันนะท่านผู้ชมครับนะอย่าให้เหลือแม้แต่ซากนะครับผม เอาให้หมดร้อยเอาให้หมดร้อย นี่ ไอ้ตรงนี้ใช่ไหมที่มันล่อให้เรามาดำดินน่ะเดี๋ยวผมมาเผาบ้านมึงเลยเนี่ย ไอ้บ้ามันบ้านล้างไอ้แล้วใครไม่เป็นคนโทรสั่งวะ บ้านล้างแล้วล่อให้เรามาส่งดินตอนกลางคืนซะด้วยนะเนี่ยโอ้โห เดี๋ยว โดนเดี๋ยวโดนตีก้นนะครับผม เดี๋ยวโดนไอ้พ่อหนุ่มคนนี้นะ ล่อให้เรามาปะโถเอ้ย มาครับค่ำมืดๆซะด้วยนะ วันนี้ไม่มืดครับวันนี้มา ช่วงบ่ายๆครับ บ่ายๆครับชิวๆนะครับผมชิวๆ กุ๊กกุ๊กเสียงอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ได้ เฮ้ยมันใกล้เกินไปเปล่าวะ โอเคครับมาส่งครับมาส่งรถครับ เฮ้ยมีไฟตรงนี้แล้วผมเพิ่งรู้นะเนี่ยท่านผู้ชม มันเอาออกได้ปะไฟตรงลำโพงตรงนี้ด้วย เอาออกได้ปะกด X อ๋อนี่เป็น อ๋อ กด X เพื่อปลดล็อกเหรอ กด X เพื่อปลดล็อกนะครับ ไม่สามารถเอาออกได้เลยว่ะ โอเคครับโอเคครับ นี่เลยครับเอามาส่งแล้วครับเอามาส่งแล้วครับ ส่งคุณปู่ครับผม ส่งตรงไหนวะผมก็ลืมว่าตรงไหนเป็นอู่วะเนี่ย ดูดีๆก่อนนะข้างหน้าเรานะครับ ดูดีๆก่อนนะ เดี๋ยวส่งเสร็จแล้วไปขายลูกค้าต่อนะครับผมประกาศขายนะครับ เอาซ่อมเสร็จอะหมายถึงซ่อมเสร็จนะครับ อ๋อนี่ใช่ไหมเป็นโดมอย่างสูงเลย เข้าได้ปะเนี่ย น่าจะได้อยู่นะครับ โอเคอันนี้เป็นตาช่างนะครับท่านผู้ชมครับ ป้าไม่ได้ช่างนะครับตาช่างครับผม ตาช่างนะป้าไม่ได้ช่างนะ โทษทีนะ ข้างหลังนี้จะเป็นอู่นะครับทุกคนเป็นอู่ขนาดใหญ่เลยนะครับ แต่ข้างหน้านี้จะเป็น เอ้ย เราเคยมาอยู่นี่หว่าข้างหน้าจะเป็นแบบโดมเป็นแบบ ไว้ ผลิตอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยเปิดอันนี้เป็นอู่เลยนะครับเดี๋ยวถอยรถมาตรงนี้ครับมาซ่อมนะครับ ปั๊บถอยเลยถอยเลย โอเคครับผมถอยเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ถอยมาเลยถอยมาเลย พอแล้วพอ โอเคคือเราต้องกด X นะครับเพื่อที่จะเอาตัวเกาะเนี่ยออกก่อนนะท่านผู้ชม ต้องกด X นะเพื่อที่เอาตัวเกาะออกเดี๋ยวผมให้ดูนะ ลองสังเกตตัวเกาะดีๆนะครับนี่ตัวเกาะนะสังเกตดีๆนะ ปั๊บนี่นะตัวเกาะออกปุ๊บเราก็จะสามารถเอาหางลงได้นะครับ ถ้าเป็นในฟาร์ม22ก็ กด X มันก็จะลงได้เลยนะครับ แต่มันจะมีเสียงกึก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 ด้วย นี่ก็เป็นที่วางนะครับให้มันเป็น slope เนาะท่านผู้ชม ไม่เอาไปทำ10 ล้อก็ได้เลยเนาะว่าไปนะ แต่ว่า10 ล้อมันต้องสูงกว่านี้ดิ ทำหาง10 ล้อก็ได้นะ โอเคโอเคเดี๋ยวลงรถก่อนโอ้ยหนอ เปิดประตูก่อนเว้ย ไม่รู้ติดหรือเปล่านะ ผมว่าไม่น่าดับเครื่องมาหรอกผมว่านะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวผมเร่งเครื่องแล้วนะผมเร่งเครื่องแล้วนะ เดี๋ยวผมลองยกขึ้นนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมลองยกขึ้นนะ แจ้งเตือนอะไรวะ ลองยกขึ้นนะ โอ้โหเสียงปั๊ม ชอบมากอะเสียงปั๊มอะ ผมชอบมากเลยเสียงปั๊มมันอะ เดี๋ยวผมเดินนะเดินนะ ตามจริงไม่ต้องค้ำก็ได้นะผมว่านะ เดินลงไปเลยเนาะ เนี่ยมันทะลุให้อยู่แล้วนะครับ ไม่รู้จะทะลุทำไม ปึ๊บค่อยๆลงครับผม เนี่ยมันไม่ค่อยได้ชันอะไรมากมายเลยนะครับ โอเค ลงแบบนิ่มๆครับผมเฮ้ยผมว่ามันสตาร์ทได้ขนาดนี้ผมว่าเอาไปทำงานเถอะ ใจเย็นเราลองมาเช็คดูก่อนลองเปลี่ยนปั๊มเปลี่ยนอะไรเผื่อจะดีขึ้นเนาะเปลี่ยนตัวดงตัวเดินอะไรเงี้ย เผื่อมันจะดีขึ้นอะไรเงี้ยเนาะท่านผู้ชม จอดในป่าไว้ก่อนนะครับ โอเคจอดไว้ตรงนี้โอ้โหดูอาร์มแม่งเล็กจัดเลยอ่ะ คันนี้มันเทียบเท่ากับ120นะท่านผู้ชม เทียบเท่ากับ120อ่ะ นะครับผม นะเทียบเท่ากับ120นะครับไอ้ตรงนี้มันสุดแมปแล้วเหรอวะ อ๋อใช่ใช่ใช่สุดแมปเลยอ่ะ ไปต่อไม่ได้แล้วนะฮะท่านผู้ชมอันนี้คือที่เรามานี่คือสุดแล้วนะครับ เนี่ยมันไปต่อเอ้ยมาได้นิดหน่อยเว้ย แต่มันสุดแล้วนะครับมันสุดแล้ว เดินไปไม่ได้แล้วเห็นไหม มันเทียบเท่ากับ120อ่ะท่านผู้ชมรถขุนระดับ120อ่ะ ประมาณนั้นนะครับผมโอเคครับผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ ลูกค้าครับ เราเป็นลูกค้าเขานะเรามาจ้างเขาซ่อมให้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเขาก็จะซ่อมให้เรานะท่านผู้ชมเนาะ เฮ้ย โอเคจอดท่านี้เลยเนาะช่างเนาะ โอเคฝากด้วยจ้าช่างเด้อนะครับผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับฝากช่างไว้ละฝากช่างไว้ละ